สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ แม่ทิพย์เลขเด็ดมาแล้วค่ะงวดก่อนบนเข่าล่าง ล่างเข่าบน มางวดนี้เอาบนไปก่อนถ้ามีเวลาก็เอาล่างเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมตอนนี้อยู่ไสเนาะค่ะ ท่านอยู่จังหวัดใดแล้วก็ฝนตกไหมบ้านเจ๊แดงเมื่อวานฝนตกเมื่อเช้าก็ตกว่ามันสิบ่เช้าตก สวยมากเช้าตกอยู่ค่ะเช้าตกประมาณสี่โมงเช้านี่ล่ะนะคะ อาจารย์ แม่ทิพย์เลขเด็ดอ่ะไปเบิ่งค่ะ ค่ะท่านผู้ชม นี่คืองวดก่อนของเพิ่นเนาะ ให้ศูนย์กับหนึ่ง ก็ถือว่าเข่านะคะ เข้าที่ ศูนย์หกหกศูนย์ เนาะ นี่ค่ะ หกศูนย์แปดศูนย์ ให้บนออกล่างนะคะงวดก่อนนี่เนาะ ให้บนออกล่าง ค่ะ ตรงนี้ให้ล่างไปออกบน โอ้ยเนาะ เฮ็ดจังไดมื้อนี้ เอาทั้งสองบ่ เอาทั้งเลขล่างเลขบนบ่ เนาะ เอาทั้งเลขล่างเลขบนนั่นล่ะมันสิได้ซื้อน้ำกันได้เนาะเนาะ งวดนี้เนาะ มึงดูล่ะ เอา เอาทั้งเลขล่างเลขบนนั่นล่ะพร้อมกันไปเลย นะคะ เลขบนเพิ่นก็ได้แก่ จับคู่ให้พร้อมเนาะค่ะบัดนี้เนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์ จัดกันนะ ตัวใดแล้วบัดนี้ ตัวประกบนะคะเนาะ ตัวประกบเพิ่นก็คือ เก้าแล้วก็ศูนย์นะคะเนาะ เก้าแล้วก็ศูนย์ ค่ะท่านผู้ชม ถ้าจะประกบกับ ประกบคู่นะคะสามชุดสี่ชุดเน้นๆเลย ก็ได้ สามศูนย์ สี่ศูนย์ค่ะ แล้วก็ สี่เก้า สามเก้าค่ะ เนาะได้แค่นี้นะคะสำหรับบนนะ สี่คู่สี่ตัวเลย ค่ะ สามศูนย์กลับตัวด้วยนะคะแต่งวดก่อนนี่ให้หกศูนย์ยังออกศูนย์หก แต่ว่าเก้าสองน่ะ ก็ให้เก้าสองใช่ไหม นะเก้าสองตรงๆเลย อันนี้สี่ศูนย์ศูนย์สี่กลับออก ให้หกศูนย์มันออกศูนย์หกเนาะ งวดนี้ให้เก้าสองตรงนี้นะก็ออกตรงๆเลย ล่างนะคะวันนี้ล่าง ล่างตัวไหนนะ จับคู่ เจ็ด กับหกค่ะท่านผู้ชม เจ็ดกับหก คือตัวเด่นเนาะค่ะเนาะ ตัววิ่งเนาะก็จับคู่ ก็ได้แก่ อ้าวตัว ตัวประกบก่อนเนาะค่ะ ตัวประกบก็ เก้า เก้าศูนย์แปดค่ะ ก็ได้แก่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า หกศูนย์ หกเก้า เอางวดก่อนศูนย์หกงวดนี้ก็สิมาหกศูนย์อีกบ่คะ ฮะ เอ๊ะจังอีหยังได้เนาะ เป็นจังซี่ล่ะ ฮะ ทำไมเป็นอย่างนี้คะท่านผู้ชม เนาะ เนาะ ตัวนี้ก็ เด่นที่เจ็ดเนาะ เด่นที่หก เด่นที่หกกับเจ็ดค่ะ ข้างล่าง ค่ะ ข้างบนก็เด่นที่สี่กับสาม ค่ะ ข้างบนตัวประกบน้อยชุดนะคะ ตัวประกบน้อยชุด เด่นที่สี่ เด่นที่สี่นะคะ ตัวนี้เด่นข้างล่างเด่นที่เจ็ดกับหกค่ะ เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าหกศูนย์หกเก้า ตัวนี้ก็เด่นที่สี่ศูนย์สี่สามค่ะ เด่นที่สี่ศูนย์สี่สาม คือตัวเด่นนะคะ คือตัวเด่นเด่นสี่ศูนย์ เด่นสามศูนย์อย่าลืมกลับด้วยนะคะ กลับด้วยข้างล่างสิเด่นยัง เอาฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตาม แม่ทิพย์เลขเด็ด ค่ะชัดๆนะคะ ชัดๆนะคะแคปหน้าจอค่ะ งวดก่อนขอดูงวดก่อนเพื่อความมั่นใจเนาะ อันนี้คือเข้าเก้าสองนะคะแต่ล่างเข้าบน ตัวนี้คือ หกศูนย์ออกศูนย์หก คือเข้าล่างนะคะ ล่างเข้าบนถูกค่ะถูกแต่ว่าเข้าล่างเข้าบน เนาะ เก็บข้อมูลไว้ก่อน อันไหนถูกหาว่าไม่แน่ ตัวนี้จะเด่นตัวใดก็บ่ฮู้จะมาสาม จะมาศูนย์บนศูนย์ล่างหรือใด บ่แน่ค่ะศูนย์สี่สี่ศูนย์อาจออกล่างก็ได้ นะคะ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์อาจออกบนก็ได้นะบ่แน่บ่นอนเนาะ เป็นได้เลยค่ะ เอาฝากเลยหรืออาจจะเป็นสามศูนย์บนสี่ศูนย์ล่างก็บ่แน่ค่ะเนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปนำกัน อย่าลืม บนวิ่งสี่ กับสาม สี่ศูนย์สามศูนย์ค่ะ สี่เก้าสามเก้าค่ะสวยทั้งนั้นเลยค่ะซื้อได้เป็นล่างเป็นบนได้นะคะ นะ ส่วนข้างล่าง ซื้อบนได้คือกันเจ๊แดงว่าเจ็ดเก้าเนี่ยสวยเคยออกบ่อยๆนะน่าจะสวย ไปดูเลขดับแม่สาวดับตัวไหนมาตัวไหน เบิ่งใส่กันกับเลขดับ ดับอยู่ใส่เนาะดับแม่สาว ดับแม่สาว ดับสามศูนย์บนค่ะท่านผู้ชมอ้าวดับไปแล้วบน สามศูนย์กับเก้าสี่ อ้าวดับบนไปแล้วซื้อล่างได้ค่ะได้ซื้อล่างได้ ซื้อล่างได้ ศูนย์หกดับล่างเอาไว้ตะเลขดับบัดนี้ เจ็ดเก้าบ่ดับ หกเจ็ด ดับบน เอา ซื้อบ่ได้แล้วสามศูนย์ศูนย์สามกับเก้าสี่สี่เก้านะเพราะฉะนั้น มันก็เหลือเหลือข้างล่างนะคะ ซื้อล่างได้เลย สามศูนย์ดับเอาไปตัวเดียวเลย สี่ศูนย์ศูนย์สี่ล่างอย่างเดียว เจ๊แดงว่านี่นะ บนซื้อบ่ได้ <laughs> เอา บ่แน่ดอกค่ะ เนาะ บน บนบน อันนี้คือล่างนะคะนะ สามศูนย์ดับบน สี่เก้าดับบนบัดนี้เอา สิบ่ออกล่างละค่ะ นำล่างเลยค่ะนำล่างเลย เนาะ เอาตัวนี้ขึ้นบนเอาเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ขึ้นบนเลยค่ะ สี่ศูนย์ขึ้นบนเลย ที่ศูนย์ทั้งบนทั้งล่างนี่แหละเนาะ เอาค่ะท่านผู้ชม เอา สั่งซื้อครีมมาได้เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะศูนย์เก้าสองแปดแปดเก้าสองห้าหกแปดค่ะบำรุงสายตาสิบสองออยพัดทักกันเข้ามานะคะ จัดโปรลดราคากับพานไปแล้ว ได้รับการตอบรับดีค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมถูกหวย รวยๆไปน้ำกันกันแล้วกันค่ะเนาะ เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าหกศูนย์หกเก้าล่าง ข้างบนสามศูนย์สี่ศูนย์ย้อนดับนี่แหละขอบ่ได้เงินเจ๊แดงอย่ามาว่าดับติเจ๊แดงก็ว่ายังสั่นละ งวดหาสองฮะใครอยู่เลขบ่ดังนะอันถือเลขดังให้สิตายแม่สาวเอ้ย เนาะเอา สี่เก้า ท่านผู้ชม ขอให้ถูกหวยรวยๆไปน้ำกันกันแล้วกันเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ